โอเคนะครับผมก่อนไปดูคลิปผมขออนุญาตฝากร้าน Sky Shop นะครับผมบริการฟาร์ม Blox Fruits นะครับผมครบวงจรไม่ว่าจะเป็นหาดาวฟาร์มเวลฟาร์มนู่นฟาร์มนี่ทุกอย่างนะครับผม Sky Shop มีครบทุกอย่างเลยนะครับผมสามารถมาติดต่อได้ที่ Discord ของ Sky Shop หรือว่าแฟนเพจของ Sky Shop นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ทั้งสองอย่างไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมขอบคุณครับ test test สวัสดีคนด้วยนะครับผม GAz0K นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม rpg simulator กันนะครับผมก็ห่างหายไปนานเลยกับเกมนี้เพราะว่าผมได้ทำการเลิกเล่นไปแล้วเห็นได้ว่ามันแบบมีอีเวนต์เก็บไข่มีเอ่อ raid boss เพิ่มเข้ามามีโซนเพิ่มมาแต่ว่าผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่มันก็เลยแบบมันเลยไม่ได้ทำคลิปนะครับผมแต่ว่ามีระบบหนึ่งที่ผมสนใจมากๆแล้วก็มาพูดในคลิปนี้เลยนั่นคือระบบ pet gem หรือว่าเอ่อเกมของสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับผมซึ่งเกมของสัตว์เลี้ยงก็ตรงนี้เลยครับผมนี่ครับเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับผมซึ่งตอนนี้ผมอยู่ประมาณ tier สี่นะครับผมซึ่งเกมสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะมี status ก็คือเพิ่ม damage เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็เพิ่ม critical damage เป็นเปอร์เซ็นต์ที่ออกไปนะครับผมสมมุติว่าเราเนี่ยทำ damage กับมอนตัวหนึ่งได้หนึ่งล้าน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของหนึ่งล้านก็คือหนึ่งล้านก็คือคูณสองไปเลยนะครับผมในเกณฑ์ใน tier ที่สี่นะเพราะงั้นเนี่ยมันจะมีห้า tier ทั้งหมดนะครับผมไอ pet gem เนี่ยมีทั้งหมดห้า tier นะครับผมมีเงื่อนไขอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาฟังกันดูในคลิปนี้เลยนะครับผมก็จะมาแนะนำเลยนะครับผมว่าตั้งแต่เริ่มเนี่ยควรทำอะไรไปหาอะไรบ้าง แล้วก็ craft ใช้อะไรบ้างประมาณนี้นะครับผมเจาะลึกไปทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับผมโอเค ซึ่งในการทำ pet gem นะครับผมเราจะต้องลงดันที่ชื่อว่า Mine ตรงนี้นะครับผมเลเวลสามร้อยเจ็ดสิบห้านะครับผมในการลงดัน Mine จะต้องมีเงื่อนไขหนึ่งเงื่อนไขนั่นก็คือเอ้ยมีสองเงื่อนไขนั่นก็คือเลเวลถึงก่อนสามร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วก็เงื่อนไขที่สองคือจะต้องมี Mine Key นะครับผม Mine Key ตรงนี้นะครับ ซึ่ง Mine Key นะครับผมสามารถหาได้จากสองที่นะครับผมไม่สามารถแลกเปลี่ยนได้เลยนะครับ ที่แรกนะครับผมมาจากคอลอสเซียมนะครับผมทั้งโซนหนึ่งและโซนสองนะครับคอลอสเซียมโซนหนึ่งเนี่ยสามารถเข้าได้ตอนเลเวลหนึ่งร้อยแล้วก็คอลอสเซียมโซนสองสามารถเข้าได้ตอนเลเวลสองร้อยห้าสิบนั่นเองนะครับผมซึ่งในคอลอสเซียมก็จะมีบอสอยู่อ่านี่นะครับผมเกิดพอดีเลยนะครับ ซึ่งเวลาบอสเกิดเนี่ยในหน้าต่างแชทเกมจะเด้งว่านี่ครับผมเป็นตัวอักษรสีเหลืองๆเขียนว่า Temple Golem has just spawned to the Colosseum ประมาณนี้นะครับ ก็โซนสองก็จะเปลี่ยนชื่อบอสไปประมาณนั้นนะครับผมเวลาเราฆ่าเสร็จใช่ไหมครับฆ่าปุ๊บแล้วก็อ่าทิมไป คือมันค่อนข้างอึดครับผมบอสตัวนี้จริงๆไม่ได้อึดหรอกผมไม่ได้เอา rune ที่แบบเกี่ยวกับการทำ damage มามันก็เลยว่าค่อนข้างจะ <laughs> ตียากนิดหนึ่งโอเคไม่เป็นไรครับผมลองตีดูใกล้ตายละแป๊บนึงนะครับ อ่าเมื่อเราฆ่าเสร็จนะครับจะมีโอกาส drop Mine Key ไม่ไม่รู้ drop ได้แบบว่ามีโอกาสนะครับผมไม่ใช่ drop ร้อยเปอร์เซ็นต์นะอ่าเราฆ่าไปครับปื้มอ่ายังไม่ตายอ่านี่ครับผม drop Mine Key แบบนี้นะครับผมซึ่ง Mine Key ก็จะมาอยู่ในตัวเราแบบนี้นะครับโอเคซึ่งบอสเนี่ยจะเกิดทุกๆเจ็ดนาทีนะครับผมอ่านี่คือวิธีแรกในการหา Mine Key นะครับแล้วก็วิธีที่สองนะครับผมสามารถหา Mine Key ได้จากดันบอส raid นะครับผมบอส raid จะ drop ตั้งแต่เอ่อตั้งแต่เลเวลหกร้อยห้าสิบขึ้นไปหรือว่าดัน Tartarus นั่นแหละครับก็จะ drop ตั้งแต่ normal ทั้ง hardcore ทั้ง normal เลยนะครับผมแล้วก็มี drop ในบอส dragon ด้วยทั้ง normal แล้วก็ hardcore นะครับ ประมาณนี้สำหรับการหา mine key นะครับ แนะนำว่า แนะนำว่าหาจากดันหกร้อยห้าสิบมันคุ้มกว่า เพราะว่าในโซนเนี่ยรอเจ็ดนาทีแล้วมาตีมันค่อนข้างนานครับผม เพราะงั้นเนี่ยรอเอ่อรอลงดันหกร้อยห้าสิบคุ้มกว่านะครับผม โอเคนะครับผมหลังจากที่เรามี mine key แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนั่นคือการลงดันไมหรือว่าดันเหมืองนั่นเองนะครับผม ซึ่งดันเหมืองนะครับผมจะมีโอกาส drop ของทั้งหมด สี่ อย่าง แต่ว่าที่ผมลงมามัน drop แค่ สาม อย่างเองนั่นก็คือ อันแรกครับผมเศษ gem ผมจะขอเรียกเป็นเศษ gem นะ ผมจะไม่เรียกชื่อ item เพราะว่ามันเข้าใจง่ายกว่านะครับ ซึ่งเศษ gem ใช้ในการ craft gem สัตว์เลี้ยงที่ผมจะพูดในขั้นตอนต่อไปนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเก็บไว้นะครับ แล้วก็อย่างที่สองนะครับผมนั่นก็คือขวดยา gem นะครับผมสีชมพูชมพูนั่นแหละ ซึ่งอันนี้ก็ใช้ในการ craft เพน craft เพชรสัตว์เลี้ยงเช่นกันนะครับผม โอเค แล้วก็อีกอย่างนึงคือ pickaxe นะครับผม ซึ่ง pickaxe เนี่ยสามารถที่จะใส่เป็นประดับตรงนี้นะครับผมหรือว่า vanity นะครับผม แล้วก็เข้าไปเล่นในดันเพื่อที่จะเพิ่ม rate drop ให้กับเพื่อนๆได้นั่นเองนะครับผม ประมาณนี้นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราลงให้ดูเลยดีกว่า เพื่อแบบให้เห็นภาพนั่นเองนะครับผมรีพันหมดแล้ว โอเค ลงไปนะครับใช้เอ่อ mine key หนึ่งชิ้นในการลงนะครับ มีแค่ normal นะครับผม ดัน mine ตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวลงไปเลยนะครับ ซึ่งในดัน mine เนี่ยจะมีบอสอยู่ด้วยกันอยู่สามตัวนะครับผม เดี๋ยวก็รอเข้าเกมมาแล้วกันอ่ะ ซึ่งมันค่อนข้างค่าง่ายครับผม เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็คนที่ทำเพชรสัตว์เลี้ยงแล้วก็เวลสูงๆกันแล้วนะครับ ก็จะมีบอสสามตัวครับผมฆ่าไป แล้วก็บอสแต่ละตัวก็จะมีโอกาส drop สามอย่างที่ผมพูดไปทั้งหมดเลยนะครับ อ่าแล้วก็ทีมนะครับผม ซึ่งบอสตัวสุดท้ายตรงนี้เนี่ยไอ้บอสตัวสุดท้ายมันมันกระโดดขึ้นเพราะงั้นเนี่ยให้หา skill ที่เอ่อมันสามารถทำ damage กลางอากาศได้นั่นเองนะครับ อ่ะทีเดียวตายเลยก็ปล่อยไปนะครับ โอเคนะครับผมเมื่อเราฆ่าบอสทั้งสามตัวเสร็จนะครับผมก็จะเห็นเอ่อเป็นเป็นโต๊ะ craft เป็น anvil อยู่ตรงนี้นะครับผมซึ่งโต๊ะ craft ตรงนี้เนี่ยมันเขียนว่า one craft per run ก็คือลงหนึ่งรอบสามารถ craft ได้หนึ่งครั้งนะครับผมเพราะงั้นเนี่ย การ craft แต่ละครั้งก็ต้องเอ่อวนไปใหม่วนไปใหม่เรื่อยๆอย่างนี้นะครับผม โอเค หลังจากที่เราลงดันเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือการสร้าง การสร้าง gem สัตว์เลี้ยงนะครับผมเราเข้ามาตรงหน้า craft ตรงนี้จะเห็นได้ว่าเอ่อ gem สัตว์เลี้ยงจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดเนี่ยห้าระดับนะครับผมซึ่งแต่ละระดับก็ใช้ของแตกต่างกันไปนะครับ ซึ่งและและแต่ละระดับเนี่ยจะมีเอ่อโอกาสติดเนี่ยแตกต่างกันไป เช่น tier หนึ่งมีโอกาสแปดสิบห้า tier สอง หกสิบห้า tier สาม สี่สิบห้า tier สี่ ยี่สิบห้า แล้วก็ tier ห้า สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม โอเคในการ craft ของเนี่ยไอ้ craft gem เนี่ยจะใช้เศษเอ่อผมปิดหน้าต่างนี้ก่อน จะใช้เศษ gem เนี่ยสามชิ้นนะครับผมแล้วก็ขวดยา gem หนึ่งชิ้นในการ craft tier หนึ่งนะครับผมในการขึ้น tier สองนะครับผมเราต้องใช้เอ่อ gem tier ก่อนหน้านี้สองชิ้น สมมติผมจะขึ้น tier สองใช่ไหมครับผมต้องใช้ tier หนึ่ง สองชิ้นในการขึ้น tier สองนะครับผมถ้าขึ้น tier สามก็ใช้ tier สอง สองชิ้น ขึ้น tier สี่ก็ใช้ tier สาม สองชิ้น แล้วก็ขึ้น tier ห้าก็ใช้ tier สี่ สองชิ้นนั่นเองนะครับผม แล้วก็มันจะมีไอเทมพิเศษเอ่อเพิ่มเข้ามานะครับผมนั่นก็คือใบกันแตกหรือว่า scroll นั่นเองนะครับผม ward scroll ตรงนี้นะครับผมซึ่ง ward scroll นะครับผมช่วยอะไรนะครับผมช่วยในการป้องกัน gem แตกนะครับผมคือสมมติถ้าเราขึ้น gem สองใช่ไหมมันใช้ gem หนึ่ง สองชิ้นนะครับผมถ้าเราไม่ได้ใช้ใบกันแตกเนี่ยเวลาเราตีพลาดเนี่ยทำให้ gem tier หนึ่งเนี่ยหายไปเลยนะครับผมเราต้องกดตรงนี้นะครับผมให้มันเป็นรูปแบบวงกลมแล้วก็ค่อย craft เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ gem ที่เราใช้ตีขึ้น tier ต่อไปเนี่ยแตกกันเองนะครับผม ซึ่งไอใบเนี่ยใบนี้หาจากไหน scroll นะครับผมใบนี้สามารถที่จะหาได้จากการลงดัน Tartarus หรือว่าลงดันเลเวลหกร้อยห้าสิบขึ้นไปนะครับผมทั้ง normal แล้วก็ hardcore นะครับแต่ว่า พูดถึงหาง่ายไหมมันค่อนข้างจะยากพอสมควรอยู่นะครับผม ซึ่งมันค่อนข้างจะเป็นไอเทมที่คนคนต้องการในตอนนี้พอสมควรนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับ คือเอ่อในเรื่องของการขึ้น gem เนี่ยสมมติอ่าผม ผมจะทำ tier สองหนึ่งชิ้นแบบไม่พลาดเลยใช่ไหมผมจะต้องลงหนึ่งรอบเพื่อทำ tier เพื่อทำ tier หนึ่งหนึ่งชิ้น ลงอีกรอบเพื่อทำ tier หนึ่งอีกหนึ่งชิ้น แล้วก็ลงอีกรอบเพื่อทำ tier สองหนึ่งชิ้นนั่นคือการทำ tier สองหนึ่งชิ้นจะต้องใช้การลงดันหรือว่า mine key นะครับผมสามชิ้นประมาณนี้นะครับ ก็คือ สมมติว่าเราจะทำไอ tier ห้า tier สี่เราก็ต้องลงดันวน loop ไปเรื่อยๆ แบบนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะตี tier สองให้ดูหนึ่งชิ้นแล้วกันนะผมไปเอ่อผมไปทำ tier หนึ่งไว้ประมาณสี่ชิ้นนะครับผมอ่ะผมกด tier สองหนึ่งครั้งแล้วก็ใช้ใบกันแตกนะครับผมก็คือกดให้มันรูปวงกลมแล้วก็กด craft ไปนะครับ ปึ๊บกด craft ที่ถ้ามันขึ้นว่า protected อย่างนี้เนี่ยคือมันแตกครับผม <laughs> คือการตีพลาดแต่ว่าสังเกตได้ว่าผมใช้ใบเห็นไหมคือ gem มันยังอยู่ประมาณนี้นะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ถามไปได้ แต่ว่าผมคิดว่าน่าจะเข้าใจกันหมดแล้ว เพราะว่ามันระบบนี้ก็มาค่อนข้างนานแล้วนะครับผมแต่ว่ามันมีหลายคนที่แบบว่ายังไม่เข้าใจยังไม่รู้จักระบบนี้ผมก็มาทำคลิปนี้เพื่อแนะนำบุคคลเหล่านั้นรวมถึงผมเองด้วยนะครับผมโอเคก็มาด้วยกันสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าผมพูดเร็วไปหรือว่าพูดที่ติดขัดๆหรือว่าให้ข้อมูลผิดก็สามารถมาคอมเมนต์แนะนำผมได้ใต้คลิปเลยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่ดูจนจบขอบคุณการไลค์ขอบคุณการ sub แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดสมัครสมาชิกช่องเพื่อ support GAz ศูนย์ เค ด้วยนะครับผมงั้นไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย